สวัสดีค่ะ พี่มะเหมี่ยวนะคะ เป็นผู้จัดการอพาร์ตเมนต์บ้านปู่ วันนี้ขอมาในร่างอวตารนะคะ เพราะว่าไม่มั่นใจในความสวย กลัวความสวยจะทะลุจอค่ะ <laughs> โอเค อพาร์ตเมนต์ของเรานะคะ จะอยู่ใกล้เซ็นทรัลอุดรค่ะ อยู่ห่างจากเซ็นทรัลประมาณ สี่ร้อย เมตร ใช้ระยะเวลาในการเดินทางประมาณ สอง นาทีเท่านั้นเอง ตอนนี้เราจะไปชมบรรยากาศภายในซอยกันก่อนนะคะ เรามาดูบรรยากาศภายในซอยกันนะคะ นี่จะเป็นซอยมิตรสหายค่ะ ก็ถ้าจากหน้าเซ็นทรัลมาทางตลาดไทยอีสานนะคะ ซอยนี้จะอยู่ตรงข้ามกับตลาดไทยอีสานเลย ตรงป้ายหน้าซอยจะเขียนว่าถนนมิตรสหายค่ะ เราตรงเข้ามาเลย เข้ามาเรื่อยๆค่ะ ประมาณกลางซอยก็จะเจอตึกบลูเฮาส์ค่ะ เป็นอพาร์ตเมนต์กลางซอย ตึกฟ้าๆนี้นะคะ ตรงข้ามกับตึกบลูเฮาส์นี้ก็จะเป็นเส้นที่ตัดออกไปถนนอดุลยเดชได้ค่ะ ก็คือมีทางเข้าออกสองทางนะคะ สะดวกค่ะ อา พอเราเข้ามาถึงตึกบลูเฮาส์แล้ว เราเลยตึกบลูเฮาส์มาหน่อยนึงค่ะ ไปกัน ก็เลยมาก็จะเจอ ซอยอพาร์ตเมนต์ของเราค่ะ อพาร์ตเมนต์ของเราก็จะอยู่ตรงนั้น อืมโอเค เราเข้าไปกันค่ะ ภายในซอยนะคะก็จะค่อนข้างจะเป็นส่วนตัวนิดนึง จะไม่วุ่นวายกับใครค่ะ ในซอยก็จะมีบ้านอยู่สามหลัง บ้านหลังประตูสีส้มๆนี้จะเป็นบ้านคุณตาคุณยายค่ะ ท่านน่ารักใจดีค่ะ ชอบให้อาหารนกตอนเช้าๆกับตอนเย็นๆ บ้านหลังในสุดก็จะอยู่กันเป็นครอบครัวค่ะ มีเด็กไม่เหงาค่ะ มาถึงแล้วบ้านปู่อพาร์ตเมนต์ค่ะ นี่ เป็นอพาร์ตเมนต์ที่เพิ่งเปิดใหม่จริงๆเลย ไหนไหนลอง เข้ามาดูด้านในกันนะคะ อืม อ่า เปิดเข้ามาด้านในนะคะ ก็จะด้านนี้ก็จะเป็นออฟฟิศติดต่อสอบถามนะคะ อ่าใต้อาคารก็จะเป็นที่จอดรถ อันนี้สามารถจอดได้ทั้งรถยนต์ และมอเตอร์ไซค์ค่ะ รถยนต์จอดได้ประมาณสี่คัน มอเตอร์ไซค์ก็หลายคันอยู่ เราเข้าทางฝั่งนี้นะคะ รถยนต์เข้ามาจอดในนี้ เวลาจะออกไปเราไปออกประตูฝั่งนู้นได้ค่ะ ทางเข้าก็จะมีสองทาง ทางเข้าทางออกทางนู้น ขับรถยนต์ออกไปทางนู้นได้เลยค่ะ ก็สะดวกที่จอดมอเตอร์ไซค์ ก็จะมี ถังขยะ ก็จะมี ตู้ซักผ้าหยอดเหรียญให้บริการด้วยนะคะเนี่ยเพิ่งเพิ่งลงมาใหม่ค่ะสิงๆ หน้าประตูทางเข้าค่ะ จะเป็นระบบคีย์การ์ด ตัวนี้นะคะ ปลอดภัยค่ะไร้กังวล เราเข้ามาสำรวจภายในอาคารกันก่อน อ่า ด้านล่างนะคะก็จะมีห้องซ้ายขวาสองห้องค่ะ เป็นห้องนอนสองห้อง นี่คือชั้นหนึ่งนะคะ อ่า ตรงนี้เป็นห้องไฟค่ะ อ่า มีสองห้อง เดี๋ยวเราขึ้นไปสำรวจด้านบนกันก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยมาดูห้องด้านล่าง บันไดก็กว้างขวางดีค่ะ โอเค นี้ อ่า สูงนะคะ ทางขึ้นจะโอโถง ไม่ ไม่อับไม่ทึบโปร่งสบายค่ะ ภายใน อ่า เดี๋ยวเราขึ้นไปดูก่อนนะคะ อ่า ที่นี่จะมีฟรี Wi-Fi ให้นะคะ สัญญาณแรงค่ะ เล่นเน็ตกันจุกๆได้เลย อ่า ห้องด้านบนจะมีกันหกห้องนะคะ อ่า ฝั่งนี้จะมีกันสามห้อง อ่า แล้วอีกฝั่งนี้ก็จะมีสามห้อง รวมกันทั้งหมดจะมีแปดห้องนะคะ เราอยู่กันอย่างเหมือนครอบครัวค่ะ อยู่เหมือนเป็นบ้าน จะไม่วุ่นวายกับใครค่ะ เรามาดูห้องแรกกันนะคะ อ่า จ๊ะเอ๋ เข้ามาภายในห้องเดี๋ยวขอเปิดไฟให้ดูนิดนึง อ่า นี่ค่ะ ภายในห้อง ก็จะมีเตียงห้าฟุตนะคะ มีตู้เสื้อผ้า โต๊ะเครื่องแป้ง อ่า ตู้เย็น ทีวีค่ะ ทีวีจะเป็น อ่า Android ที วี นะคะ สามารถเล่นเน็ต ดูโซเชียล หรือว่าดู YouTube Netflix ได้ค่ะ พี่ต่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้เรียบร้อยแล้ว อ่า ห้องน้ำ มาดูห้องน้ำกันนะคะ ห้องน้ำก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ ห้องน้ำจะออก two-tone หน่อยนะคะ จะเป็นสไตล์โมเดิร์นนิดๆค่ะ อ่า นี่ ประมาณนี้ แล้วทีนี้ก็จะเป็นระเบียงค่ะ ระเบียง มีระเบียง อ่า เลื่อน ก็บรรยากาศก็จะมีต้นไม้เขียวๆ ดูร่มรื่นเย็นตานะคะ เป็นต้นไม้ของข้างบ้าน ทำให้อพาร์ตเมนต์เราพลอยเย็นสดชื่นไปด้วยค่ะ อ่า ห้องนี้จะมีหน้าต่างค่ะ ตรงหัวเตียง สไตล์เฟอร์นิเจอร์จะเป็นการออกแบบแบบให้ดูโล่ง ให้ดูโปร่งนะคะ ดูห้องไม่แคบไม่ทึบ แล้วก็ทำความสะอาดง่ายค่ะ เฟอร์นิเจอร์ทุกๆห้องก็จะประมาณนี้หมดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องถัดไปก่อนเนาะ ห้องนี้เดี๋ยวบอกก่อนว่าห้องนี้จะอยู่ ประมาณ ยี่สิบสอง ตารางเมตรนะคะ ก็ไม่แคบนะคะ ดูอยู่สองคนได้สบาย เดี๋ยวเรามาดูห้องนี้สิ อ่า เฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างจะเหมือนกันหมดค่ะ จะห้องสไตล์เดียวกัน ห้องนี้จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ตารางเมตร จะกว้างกว่าห้องตะกี้หน่อยนึง แต่ห้องนี้จะมีแต่ระเบียงค่ะ จะไม่มี จะไม่มีหน้าต่าง จะมีแค่ห้องนี้กับ กับห้องด้านข้างที่จะไม่มีหน้าต่าง นอกนั้นก็จะมีหน้าต่างหมดนะคะ เดี๋ยวเราลองไปดูห้องข้างล่างกันบ้าง มีโถงทางเดินกว้างสบายค่ะ ลองไปดูห้องข้างล่างกันบ้างนะคะ ถึงจะเป็นห้องข้างล่างนะคะ แต่ก็อยู่สบายเหมือนกันนะคะ อ่า เดี๋ยวขอเปิดไฟนิดนึง อ่า ห้องข้างล่างก็จะมีหน้าต่างนะคะ เฟอร์นิเจอร์จะเหมือนกันหมดเลย อ่า อยู่สบายค่ะ อ่า ทีวี แอร์ ครบค่ะ ก็จะมีระเบียงให้ อย่างที่บอกค่ะ อ่า บรรยากาศในห้องข้างล่างก็โอเคค่ะ สำหรับคนที่ขี้เกียจขึ้นบันได ก็อยู่ห้องข้างล่างสบาย แล้วก็ดูร่มรื่นจากต้นไม้บ้านข้างๆ <laughs> มีประโยชน์กับหอเราค่ะ อ่า ห้องน้ำนิดนึง อ่า นี่ก็จะเป็นสไตล์ของห้องน้ำด้านล่าง ห้องน้ำด้านล่างก็มีเครื่องทำน้ำอุ่น ครบค่ะ อ่า กระจกอยู่ตรงนี้ โอเค อ่า ก็จะประมาณนี้นะคะ อ่า แต่ละห้องก็จะเฟอร์นิเจอร์เหมือนกันหมด แค่ต่างกันตรงที่มุม มุมและองศาการวางของแต่ละห้องนะคะ ของเราอยู่กันอย่างเหมือนพี่น้องเหมือนครอบครัวเนาะ เป็นอพาร์ตเมนต์แปดห้อง อพาร์ตเมนต์ใหม่ ทุกอย่างใหม่หมดเลย ก็ใครเข้ามาอยู่คนแรกก็ได้ใช้ของใหม่เต็มที่ไม่ต้องใช้ต่อจากใครเลยค่ะ โอเค วันนี้นะคะพี่ก็ขอจบการนำเสนออพาร์ตเมนต์บ้านปู่เพียงเท่านี้นะคะ ก็ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจถูกใจบรรยากาศดูแล้วโอ๊ยมันใช่มันโดนอย่างเงี้ยค่ะ ก็ติดต่อพี่มาเลยนะคะ ก็เดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ไลน์แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ไว้ที่โพสต์นี้อ้อพี่ลืมบอกไปอพาร์ตเมนต์ของเรามีโปรเปิดหอใหม่ด้วยค่ะ ก็จะฟรีค่าน้ำค่าไฟเดือนแรกที่เข้าพักนะคะ ใครสนใจรีบมาเลยค่ะ